เข้ามายกเข้ามาย่ำกับหม่อมแล้วเก็บมาทางด้านของเอลซูเก็บมาสามตัวแล้วกดโอบดีเพื่อมารอรับป้อมแล้วก็บีบมาแล้วจังหวะนี้ผมเห็นว่ายืนกันเป็นกระจุกแบบนี้มันก็ต้องแน่นอนแหละครับแล้ว flicker ยังก็บอกเข้าไปกลางวงก็จังหวะนี้ไหลต่อมาเก็บมาทางด้านของเอลซูเพื่อนตามมาจังหวะนี้ซูก้ามันก็ทีเด็ดมาอยู่ตรงนี้แหละครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MYRMIE นะครับกลับมากับการเล่น ZUKA นะครับ offlane เพื่อนๆก็ขอกันมาอย่างยาวนานมากนะครับเมื่อไหร่จะกลับมาทำแพนด้าบ้างโอเคครับก็มีช่วงหนึ่งนะเก็บเม็ด murad มา ตอนนี้ก็เดี๋ยวกลับมาทำแพนด้าให้นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นคลิปเมื่อ เก้า วันที่แล้วเลยนะครับ stream ผมย้อนกลับไปดูเพื่อนอยากได้แพนด้านะครับก็จำว่าได้ว่าเล่นไปในเกมหนึ่งนะครับอ่ะตอนนี้ชนซูเปอร์แมนคนดูคอมเมนต์มาว่าซูเปอร์แมนตัวนี้เก่งระวังด้วยนะครับ
ผม MYRMIE ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน คลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคเวอร์เพย์เกม ดอท คอม เติม ROV วันนี้ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้นคุ้ม สาม ต่อหนึ่ง
หนึ่ง
ส่วนลดจัดเต็ม สอง ได้รับ Clever Coin ทุกๆ ยอด หนึ่งร้อยบาท
และสามนะครับนำ Code ของผม MYRMIE ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไปใส่ตอนชำระเงินนะครับก็จะได้ส่วนลดเพิ่มอีก
เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay แล้วไปลุยกันต่อวัยรุ่นย่ำกระหม่อม
แล้ว ขออีกนิดนึงเพื่อนตอนเติมเพื่อนๆอย่าลืมใส่ Code MYRMIE ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ด้วยนะครับเขาจะได้รู้ว่ามาจากเบสเพื่อนเขาจะได้จ้างผมต่อไปลุยในเกมมันต่อเลยเพื่อน
แล้ว
let's go ผมก็จัดไปครับมาตอนนี้ก็เคาะ creep สองตัวก่อนนะครับเหมือนเดิมเข้า creep ให้ได้ไวกว่านะครับสำหรับ offlane เนาะจากนั้นเคลียร์ creep มาได้ creep สองตัวแรกปุ๊บก็จะเวลสองเนาะจากนั้นก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนเลยครับว่าจะต่อเลือดหรือจะไปเติมมังกรหรือจะเอามังกรเล็กหรือจะไปเติมกลางอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ส่วนตัวผมจะไปเติมกลางนะเพราะว่าเห็นลิเลียนากับซีเนียเขาลึกเข้ามาในพื้นที่ของเราเนาะจากนั้นก็วิ่งมาต่อเลือดครับเอาตัวที่เจ็บที่สุดก่อนแล้วโฟกัสนี่คนดูดูจังหวะนี้นะครับเห็นไหมครับว่ามีอะไรให้เราสังเกต เอนโซควงโซ่มาตรงกลางนะครับหมายความว่าอะไรครับทุกคนหมายความว่าที่เท้าเขามีแต่ฟ้าแสดงว่าเขาต้องจบบนอ่านี่คือวิธีการสังเกตแบบโซโล่แล้วเพื่อนๆก็ต้องสังเกตแบบนี้นะครับ นี่คือวิธีการเอาตัวรอดด้วยตัวเองนะแบบเรากดโซโล่ไปไม่มีใครมาบอกเราเอ้ยจบไหนอย่างเงี้ยคงไม่มีคนพิมพ์ตลอดหรอกเนาะถ้าเราไม่ได้มากับเขานะครับก็ทำแบบนี้เลยนะครับสังเกตว่าเอ็นเอเอนโซจบบนอ่ะเราก็รีบมาคุมมังกรเล็กเนาะเพราะว่าซูเปอร์แมนต้องไปเคลียร์ wave ที่เราส่งไปในป้อมเขานะครับ ตีไปครับตีไป ตีไปตีไปโอเคครับหลังนั้นประมาณ timing หนึ่งนาทีสามสิบห้าหรือถึงหนึ่งนาทีสี่สิบวิให้เพื่อนๆต่ำไว้ก่อนเลยนะครับย้ำนะครับว่าต่ำไว้ก่อนนะครับแอบดูไว้ก่อนจนกว่าป่าเขาจะโผล่นะครับเดี๋ยวเรามาลองสังเกตไปด้วยกันนะเพื่อนๆว่าจะโผล่ไหมอ่าเห็นไหมซูเปอร์แมนออกมาใส่เราอย่างนี้มีไม่กี่อย่างครับป่าเขามาซ้อนอ่ะเห็นไหมนะครับซูเปอร์แมนออกมาใส่อย่างนี้คือมีอาการแบบมาบู๊เราแปลกๆคือป่ามาซ้อนแน่นอนนะครับเป็นการเล่นให้ป่าเติมเนาะอันนี้ก็เป็นพฤติกรรมที่แบบเรามักจะแบบแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพื่อนๆประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์แทบจะร้อยเลยนะครับเพื่อนๆลองจำไว้นะครับมันจะเป็นรูปแบบนี้ถ้าเกิดว่า เราเล่น offlane แล้วแบบ offlane เขามาใส่เราแปลกๆอะไรเงี้ยนะครับจังหวะนี้ก็ดูในเกมมาต่อดีกว่านะครับมาเติมกลางมาซูแมนเจ็บกับ flicker ยังก็บอกเข้ามากลางวงจังหวะนี้ก็ตามไปด้านซูแมนเอาตัวที่เจ็บก่อนที่เบสบอกคนดูตลอดแล้วจากนั้นเลน่าตามมาไม่มีอะไรแล้วเหมือนจะกลับมาเล่นต่อจังหวะนี้ skill สองยกมาแล้วว่าเลน่าเดี๋ยวไปทางด้านขวา แล้วเอนโซเกี่ยวเอรันดอร์แต่วิบวับมาอยู่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นข้างล่างก็สองต่อสองจากนั้นก็โอเคครับเป็นฝั่งเราที่สวยกว่านะผมก็มาเปิด dark รอเพื่อนเลยนะครับ อ่าเวลาไปอัดคลิปเวลาไปเอาคลิปในคลิปในอะไรนะคลิปโอ้โหขออภัยครับเวลาเอาคลิปมาลงอย่างเงี้ยคือมันจะไม่ได้ยินเสียงเกมผมก็ต้องขออภัยด้วยนะว่าเป็นคลิปที่แบบผม stream สดเนาะช่วงนี้ผมก็ไม่ได้เล่นตัวหลักเลยครับกำลังทำแบบคอนเทนต์พาคนดูไปคอนไปซูในซีซั่นนี้นะครับมันก็เลยจะแบบเป็นคลิปใน stream ซะส่วนใหญ่เนาะเต็มที่กับคนดูคนที่กดสนับสนุนมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคก็มาดูกันต่อเนาะเพื่อนๆอยากเล่นกับเบสร้อยเปอร์เซ็นต์ก็สนับสนุนเบสมาได้ครับจะได้มาจอยกันแบบนี้เลยจะได้มาออกคลิปแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆจากนั้นก็ไปกันต่อนะครับ เลือดหลังป้อมมานะครับสังเกตอีกถ้าณเวลาเนี้ยสิ่งที่เพื่อนๆควรจะสังเกตก็คือดู off กับป่าเขานะครับเวลาเราเล่น off พยายามมอง off กับป่ามอง off กับป่าจริงๆก็ต้องดูทั้ง map แหละอันนี้ผมเดินมาเช็คว่าผมรู้อยู่แล้วว่าเอนโซต้องมาบนนะครับเพราะว่าอะไรถึงต้องมาบนใช่ไหมเพราะว่าเขาเริ่มฟ้า timing มันก็จะวนมาเหมือนเดิมครับคนดู เขาพอเข้าใจใช่ไหมครับแบบมันก็จะวนมาจบบนอีกครั้งหนึ่งแต่ผมก็เดินไปดูเพราะว่าแพนด้าตัวมันป่วนเนาะ วิ่งไปวิ่งมาค่อนข้างคล่องตัวนะครับแต่ damage ZUKA ก็ยังไม่มีนะครับช่วงต้นเกมเนี่ยซูเปอร์แมนก็มาโหม่งเราแล้วก็ท่าหนึ่งอะไรเงี้ยก็คืออย่าอย่าไปสนใจครับอย่าไปหัวเสีย เจ็บนิดเจ็บหน่อยยอมไปครับเพราะว่าถ้าเราไปสวนเขาแล้วเนี่ยแล้วโดนเอนโซเกี่ยวมาไม่คุ้มนะครับ คือ timing สามนาทีสามสิบเก้าเมื่อกี้คือแบบเป็น timing ที่แบบว่าไม่ควรเสียแล้วนะครับอันนี้เราเห็นแล้วเอนโซโผล่ล่างแน่นอนครับแพนด้ากับซูเปอร์แมนผมผมจะไม่สู้นะครับเพราะว่าเป็นตัวเคลียร์เติมทั้งคู่นะครับจริงๆแพนด้าสามารถจ้อแจ๊กกับซุปได้แต่ผมว่าเอากันถึงตายยากนะครับผมก็เลยส่ง wave กลางเข้าไปป้อมกลางเพราะซูเปอร์แมนแล้ววิ่งมาเคลียร์กลางแน่นอนจากนั้นเราจะมีเวลาเล่นที่เลนล่างไม่ไม่เชื่อลองดู minimap ตามเบสนะเบสพูดไวนิดนึงนะครับมันต้องดูไวๆนะจังหวะนี้เข้ามายกเข้ามาย่ำกับหม่อมแล้วเก็บมาทางด้านของเอลสูเก็บมาสามตัวแล้วกดโอบบีเพื่อรอรับป้อมไหมจังหวะนี้สวยงามออกมาทางด้านขวามือเห็นไหมเมื่อกี้ซูเปอร์แมนไปไปรับกลางทีหลังเราเติมช้ากว่าเห็นไหมประโยชน์ก็ช้ากว่าเห็นไหมเราเล่นกันเสร็จแล้วซูเปอร์แมนเพิ่งมาซีเนียร์ลงซูเปอร์แมนมามีประโยชน์อะไรก็ไม่มีแล้วใช่ไหมอันนี้เพื่อนๆก็ลองมองตามผมนะครับมันผมต้องพูดไว้หนึ่งเป็นผมว่าช่อง YouTube ผมก็เป็นแบบ take เดียวอยู่แล้วเนาะดูไปพร้อมๆกันสังเกตไปพร้อมๆกันเพราะว่าตอนที่เพื่อนเล่นจริงอ่ะเพื่อนๆต้องมองไวกับผมอีกนะครับ ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวไปดูกันต่อ จากนั้นก็มาเข้า wave เหมือนเดิมนะครับรีบมาเคลียร์ ulti เคลียร์แล้วทุกคนเพราะว่าสถานการณ์ก็น่าจะยังไม่มีอะไรเนาะเอนโซเพิ่งเกิดก็น่าจะไปฟาร์มฟ้าอยู่แล้วนะครับโดนเราไปเมื่อกี้ที่เราเราเก็บสามไปเนาะจากนั้นซูแมนก็ต้องมาเคลียร์ wave บน wave เนี้ยที่ผมส่งขึ้นมานะครับผมก็มาจอแจไว้ก่อนรู้อยู่แล้วว่าตีไม่แตกหรอกครับแต่ก็จอแจไว้เพราะว่า เขาก็คงแบบต้องวิ่งมากันป้อมอยู่แล้วคงไม่มา solo queue อะไรเราแล้วตามที่เบสบอกคนดูไปเนาะว่ามันทำได้ยากนะครับเขาไปเจาะแจ๊ป้อมอะไรเงี้ยก็ต้องดูฮีโร่อีกทีนึงแต่ซูเปอร์แมนทำได้นะครับถ้าเป็นซูเปอร์แมนทำได้ เขาเต็มต้องมารีบกัน creep ก่อนอยู่แล้วไม่งั้นป้อมเขาจะแตกนะครับไปแล้วก็เคลียร์เสร็จเติมครับเหมือนเดิม ZUKA เคลียร์เสร็จเติมแทบจะทุกตัวแหละครับคนดูเคลียร์เสร็จเติมนะ วิ่งมาหาดักนะครับคือเวลาเล่น offlane อะเคลียร์บนเชื่อมกลางเคลียร์บนเชื่อมกลางก็พอแต่ว่าเกมเนี้ยประเด็นเขาเล่นกันที่เลนล่างเยอะนะครับแล้วผมอะเคลียร์ wave ชนะซุป มาในเวลาที่ค่อนข้างนานผมก็เลยอาจจะแอบแอบลงไปเล่นข้างล่างบ้างอะไรเงี้ยและอันนี้แล้วแต่การตัดสินใจของ offlane แต่ละคนเนาะแต่จริงๆหลักๆแล้วผมแนะนำว่าบนกลางบนกลางพออาจจะไม่คนที่ flicker ยังบอกเข้าไปกลางวงก่อนจังหวะนี้ตามมาต่อเต้าเอนโซแล้วกดล้างมาให้ผมไม่ทำสร้างทำซีซีได้แล้วต้นไม้เบ่งกล้ามาจังหวะนี้ยังไงต่อไหลมาเก็บหน้าของซีเนียร์ไปได้โอเคครับแล้วเราก็ต้องรีบ warp กลับช็อตเนี้ยผมผมยอมปล่อยป้อมบนเลยนะเพื่อมาเล่นกลางกับเพื่อนนะเพราะว่าผมประเมินสถานการณ์แล้วว่าผมค่อนน่าที่จะเล่นได้นะครับ แล้วก็ได้ป้อมกลางมาจริงๆเนาะแต่ว่าซูเปอร์แมนก็ไม่ยอมตีป้อมบนผมนะครับยังวิ่งมาเติมแข่งกับผมอยู่อย่างที่ผมบอกคนดูซูเปอร์แมนเป็นตัวเคลียร์เติมสู้นะครับ ก็ตอนนี้เราทำได้ดีกว่านะครับอันนี้ก็คือเป็นน่าจะวันแรกวันที่สองของการ re-rank เลยนะครับก็สองพันยี่สิบสี่เลย ก็ค่อนข้างเจอแต่ตึงๆเลยนะครับอันนี้มันอาจจะดูแบบเอ้ย หน้าโหลดอะไรมันอาจจะแบบ rank ไม่ได้นี่มากเพราะว่า ผมดองคลิปนี้ไว้เก้าวันแล้วแต่ก็เพิ่งมีโอกาสได้มาทำแล้วคนดูแต่ดูจังหวะนี้ก่อนครับย่ำกระหม่อมมาใส่ดาวเอนโซตีห้า stack ไม่ถึงครับทำให้เราต้องตามเข้าไปเอาต่อในป้อมแล้วเขาจะถึงเลือดแล้วโอ้โหแล้วเขาถึงเลือดก่อนโอ้โหทำให้ damage เราไม่พอเรียบร้อยครับโดนมาจังหวะนี้ ไปดูในเกมมันต่อครับเพื่อนๆมาเกิดมาแล้วก็หน้าที่ offlane ของเรานะครับต่อไปก็สลับเลนแหละครับทุกคนให้แวนมาอยู่บนเนาะเราก็มาทำ wave ล่างนะครับจากนั้นก็พยายามมองเพื่อนครับเคลียร์ขวาเคลียร์ล่างแล้วเชื่อมกลางเคลียร์ล่างแล้วเชื่อมกลางตอนนี้เจอเอนโซอีกครับทุกคนอยากจะแก้มือมากๆครับช็อตนี้ แต่เหมือนจะหยั่งเชิงกันอยู่นะครับก็ประมาทไม่ได้เนาะเพิ่ง re-rank มาเลยนะครับคลิปนี้ผมดองไว้นานไปหน่อยนะครับ ยังไงต่อครับจังหวะนี้เคลียร์ creep มาแล้วเอนโซไปโผล่กลางแบบนี้ก็เคลียร์เติมนะครับแต่ผมเห็นว่าป่าเรายังไม่โผล่เนาะผมก็เลยแบบไม่ได้ไปนะครับจริงๆช็อตช็อตเนี้ยเพื่อนต้องรอป่าก่อนนะครับแต่เหมือนเพื่อนจะโดนเกี่ยวเล่นเนาะ เพราะว่าตัวเหมือนต้นไม้จะโดนเกี่ยวเล่นก็เลยเรียบร้อยไปเลยครับช็อตนี้แล้วก็ต้องประเมินสถานการณ์อีกทีครับว่าหน้าเข้าหรือเปล่าจังหวะนี้ยังไงต่อเอลสูนั่งซูมาโดนผมมาหนึ่งนัดแล้วอยากจะเล่นเหลือเกินครับช็อตนี้แต่ว่าไม่มี damage เติมก็เลยยังไม่เล่นนะครับ เอียงมาขวาเอาป้อมกันหน่อยซูแมนมาถ่ายจังหวะนี้โดนมี stack อยู่บนหัวนะครับถ้าเกิดว่าโดนโจมตีนิดนึงก็อันนี้ผม ulti เพื่อที่จะเอาห้า stack นะครับไม่ได้ที่แบบว่าต้องเหยียบให้โดนหรือว่าอะไรเนาะโอ้โหช็อตนี้ซูแมนมาอย่างบีแล้วซีเนียลลงมาเติมแบบนี้เรียบร้อยครับแบบนี้ไม่รอดนะครับ โอ้แล้วเขาเอาสุดนะครับช็อตนี้ไม่คิดว่าจะเล่นแบบนี้ด้วยนะครับ play นี้เรียบร้อยเลยเอาซูแมนซีเนียลลงซุปเลยนะครับก็คนดูเขาเตือนแล้วแหละครับว่าซูแมนตึงนะครับระวังด้วยอะไรอย่างนี้ แต่เราก็ห้าวซะด้วยโอเคครับเดี๋ยวรอ ดูตอนเกิดนี่จะไม่ตัดออกแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ตัดออกไปไม่มีอะไรให้ดูนะครับเพราะว่าผมเขิน <laughs> เราเลยทุกคนไม่มีอะไรแล้วก็เพื่อนก็ไปแทนบนอะไรเอนโซมก็เหลือข้อเดียวเนาะตอนนี้ก็ไม่อยากให้คลิปมันยาวเนาะทุกคนเดี๋ยวมารอดูกันต่อนะครับ สิ่งที่เราควรดูตอนนี้ก็คือเวลาเพื่อนๆสมมติเสียเงี้ยเพื่อนๆบอกเพื่อนเลยนะครับว่าอย่าเสียกลางนะครับ คือบอกเพื่อนเลยว่ากลางห้ามแตกเวลาเพื่อนๆเล่นกันอะไรก็แล้วแต่นะครับสำคัญมากคือกลางกลางห้ามแตกนะครับไม่งั้นเราจะเล่นยากเนาะจังหวะนี้ซูแมนก็เอาป้อมล่างเราคืนไปนะครับ ก็เดี๋ยวต้องมารอดูกันอีกทีครับจังหวะนี้ ว่าจะยังไงครับซูเปอร์แมนถ่ายผมออกมาแบบนี้จะเล่นเราอีกแบบเดิมหรือเปล่าต้องระวังตัวผมจะกิ้งถอยหลังนะครับพยายามไม่ไปข้างหน้านะแต่ว่าซูเปอร์แมนเหมือนจะเสียท่าผมแล้วรอบนี้แล้วไถมาต่อ กิ่งมางัดหนึ่งทีแล้วฟาดกระหม่อมมาจังหวะนี้เรียบร้อยครับเราสังเกตจากอาการเขาเนาะถ้าเกิดเขาไถเหมือนจะเล่นเราเงี้ยก็คืออาจจะซีเนียลลงหรือว่าเพื่อนเติมอะไรเงี้ยแต่ผมดูแล้วเมื่อกี้ซีเนียลยังไม่เกิดครับผมก็เลยเอาเลยนะครับมันก็ต้องสังเกตหลายๆอย่างรวมกันเนาะผมก็จะพูดไปไหลไปตามน้ำแล้วก็ในความรู้สึกที่อธิบายเพื่อนๆได้สังเกตกันนะครับว่าเราควรจะสังเกตอะไรในวินาทีนี้ในตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ช่องผมก็เป็น main offlane นะทุกคนฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับเพื่อนๆแต่ว่าก็ทำได้หลายๆตัวนะครับแต่ว่าตำแหน่งอื่นก็พอได้นะครับ แต่อยากจะให้เพื่อนๆที่เป็น main offlane ได้มาติดตามกันนะครับเพราะว่าจะเข้ามือที่สุดในการแนะนำทุกอย่างเลยนะครับ ไปครับทุกคนจังหวะนี้ก็มากันต่อครับป้อมกลาง ไม่มีอะไรนะครับ ข้างล่างมาเคลียร์ต่อครับทุกคน offlane ก็ประมาณนี้นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้เคลียร์เติมเคลียร์เติมเชื่อมกลางโอ้โหซูแมนแค้นนะครับจะมาเอาเราคืนตัวนี้คนดูเตือนแล้วว่าตึงนะครับแล้วก็ย่ำกระหม่อมมาจะเบรกแล้วยังไม่ถ่ายซูแมนเอาชัวร์มาก ผมก็พยายามใช้ความพิ้วครับ เห็นได้ยังกระหม่อมแล้วตอนนี้โดนเอนโซเกี่ยวมาข้างล่างเขามาล้อมสามสองแบบนี้แล้วเราอยู่กลางบนสองจะลงมาปิดช่วยทันหรือเปล่าซูแมนถ่ายลมมาจังหวะนี้ก็โหจะเป็นจังหวะที่เราจะได้สวนแล้วเรียบร้อยโดยเอนดอร์เราหล่นลงไปครับจังหวะนี้เซเนียลกดวีกดทุกอย่างเพื่อจะยื้อชีวิตและเอนโซเกี่ยวโดนผมออกจากระยะการดึงโซ่ไปก่อนแล้วมีแรดมาปิดแบบนี้เซเนียลลงเอนโซมาสองต่อสาม สองต่อห้าเรามาปิดหมดแล้วต้องได้แล้วหรือเปล่าจังหวะนี้เข้ามาตันมาแล้วยำกระหม่อมเก็บโฮโดริน่าโป๊กสองโอ้โหปิดเราปิดเขาเขาปิดเราครับโอ้โหแต่ว่าเหมือนจะเป็นฝั่งเราที่ยังฟรีอยู่ลีน่าได้โป๊กแต่ว่าเหมือนจะโดนเพื่อนเราไปเหมือนกัน แล้วไหลมาจังหวะนี้เหลือกันจำนวนไม่มากนะครับจังหวะนี้สองต่อสองหรือเปล่าเอนโซกับเอลสุต้นไม้ยังไม่เอลดอร์กับเอลสุต้นไม้กับเอนโซ โอ้โหนัวกันจัดครับตอนนี้โดนเลี้ยหน้าดักโป๊กหน้านะเมื่อกี้หายเลยครับ โอ้โหจังหวะไล่มันเหมือนไม่มีอะไรแล้วเนาะตาเมเขามาซ้อนสวยจัดครับ รีแรงต้นซีมันก็เป็นแบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามารอดูกันต่อครับสกอร์ที่สามสามห้านะครับไม่ง่ายเลยครับไม่ใช่ไม่ใช่เคี้ยวไม่ใช่เคี้ยวง่ายแน่นอนครับต้นซีเพื่อนๆ ก็น่าจะ เดือดกันเหมือนกันใช่ไหมครับสำหรับต้นซีเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับไม่ถูกไม่ได้กลับมาพากย์คลิปนานมากทุกคน มาครับ ไปเล่นบนกันต่อนะครับซูแมนโผล่ล่างแล้วครับช็อตนี้ใน map โผล่ตัวเดียวเอนโซโผล่กับผมนะครับสองคน ก็พยายามไม่เคลียร์สูงมากเนาะดูเพราะโดนเขาเกี่ยวโซ่แล้วก็จบเหมือนกันเนาะว่าการเงินก็ไม่ได้ห่างอะไรกันบ้างโอ้โหลีน่าจะมาเล่นผมนะครับ แล้วบนสองตัวแบบนี้ถ้าเราเข้าเอนโซซีเนียลลงเอนโซแน่ๆนะผมก็เลยใจเย็นไว้ก่อนนะครับแล้วเล่นแล้วเล่นต้องคิดก่อนนิดนึงนะครับช็อตนี้เข้ามาต่อต่อ skill หนึ่งพอนะครับยังไม่ถึงกับ ulti นะเอนโซเกี่ยวมาไม่โดนต่างคนต่างไม่สุดกันนะครับเพราะว่าห้าสิบ ห้าสิบเนาะใครพลาดก็ซวยได้นะครับ แล้วจังหวะนี้เอ็นดอร์มาปิดเอนโซข้างบนนะครับเพื่อนเราก็บีบมาแล้วจังหวะนี้ผมเห็นว่ายืนกันเป็นกระจุกแบบนี้มันก็ต้องแน่นอนหรอครับแล้ว flicker ยังก็บอกเข้าไปกลางวงก็จังหวะนี้ไหลต่อมาเก็บบัตนาของเอลสูเพื่อนตามมาจังหวะนี้ซูก้ามันก็ทีเด็ดมาอยู่ตรงนี้แหละครับทุกคนเล่นจังหวะทีเผลอแล้วเกี่ยวมันใส่เอนโซได้ แล้วเก็บไปถึงสามตัวแบบนี้ creep บนไหลมาแต่ว่าอยู่ห่างไกลเหลือเกิน เลยคุยกันว่าถอยไปเอา creep กลางก่อนดีไหมครับคนดูทางบ้านครับอันนี้ผมเล่นกับคนดูทางบ้านหมดเลยนะครับก็ไม่รู้จักเลยนะครับก็มากันต่อครับอยากจะคุยกันแล้วว่าจะฝืนจบเลยแล้วจังหวะนี้เข้ามาย่ำสองตัวหวังว่าจะมีเพื่อนตาม damage มาจากข้างหลังแต่ไม่มี damage ตามมาเลยก็อย่างน้อยๆก็ทำให้สองตัวของเขาได้ถอยกลับไปรีได้ครับเราได้บาแหลกมาแล้วจบได้ไม่ได้ก็เดี๋ยวว่ากันอีกเรื่องนึงแล้วจะไหลมาสี่ต่อสองแบบนี้จบได้หรือเปล่าซูเปอร์แมนเขาว่ากันว่าตัวนี้ตึงแล้วยังไงต่อถอยมาแล้วต้องกลับไปรีใหม่โดนแล้วไปบัตรสุดท้ายหลับลงไปครับตอนนี้แต่ว่าเลียหน้ายื้อได้นานมากแล้ว creep เข้ามาแบบนี้แต่เราไม่มีเอรันดอร์กับแวนแล้วตัวตีป้อมทั้งสองหายหมดทำให้เราจบไม่ได้นะครับโอ้โหสุดจริงครับ ฝั่งเขาก็โฟกัสดีนะครับเหลือแต่แลกับต้นไม้มันตีป้อมไม่ได้อยู่แล้วนะครับถ้าตัวที่เหลือเป็นเอรันดอร์กับแวนผมคิดว่าสองวิก็น่าจะพอ นะครับแต่ว่าจากนั้นก็ต้องมาตั้งกันใหม่นะครับน่าจะมีถึง Dark สิบห้าหรือเปล่าครับ timing แบบนี้ ไหลกันมาเรื่อยๆแล้วนะครับ creep กลางเข้ามาแบบนี้เป็นฝั่งเขาที่จะได้สวนเราบ้างนะโอ้โหไหลเลยครับพลาดช่องบนช็อตเดียวซีเนียลมาบีบกลางแบบนี้ เคลียร์ creep ไปก่อนนะครับ ป้อมบนก็ต้องยอมปล่อยแล้วทุกคนเวลาเล่นถึงมา late game เนี้ยเพื่อนๆไม่ต้องไปฝืนการป้อมแล้วนะครับทุกคนลองฟังคำแนะนำของเบสไว้ก็ได้นะครับเพื่อก็คือผมจะคิดแบบนี้เสมอครับเอ้ากำลังแนะนำคนดูหรือย่ำกับหม่อมสวนมาจังหวะนี้แล้วก็ยังไงกันต่อฟาดมาเซเนียลงมาจังหวะเอนโซถอยไปก่อนประมาณนี้นะทุกคนก็เวลาเจอเอนโซก็พยายามย่ำสวนมาแล้วเก็บห้า stack ให้ได้พยายามดิ้นนะครับเพราะว่ามันก็มีสิทธิ์ที่จะรอดนะครับ อย่าเพิ่งไปตกใจขนาดนั้นนะครับเพื่อนๆแล้วก็ผมจะแนะนำเพื่อนว่าเวลาเราเล่นใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราเสียกลางแล้วอ่ะเพื่อนๆไม่ต้องไปฝืนกันป้อมข้างแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่า ป้อมกลางยังอยู่อย่างเงี้ยเออเราค่อยไปกันข้างได้ในกรณีที่แบบมันมันอาจจะเสี่ยงถ้าเกิดเขาไม่โผล่ใน map เลยแล้วเราต้องไปกันป้อมไกลอ่ะคนเดียวอย่างเงี้ยมันควรปล่อยนะครับอ่าเพื่อนๆอาจเล่น offlane มือใหม่อาจจะยังไม่รู้ว่าเอ้ยผมต้องปล่อยตอนไหนแล้วผมต้องกันไหมแล้วผมจะดูยังไงว่าผมต้องทิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่าเป็นเรื่องที่ตัดสินใจได้ยากสำหรับผู้เล่นแบบ อาจจะ rank ยังไม่สูงมากเนาะ เอาเป็นว่าถ้าเสียกลางแล้วก็คือทิ้งได้เลยนะครับป้อมข้างเพื่อเพื่อที่แบบว่าเราโซโล่อะไรเงี้ยบางคนโซโล่ผมเข้าใจนะครับไม่มีใครมาช่วยเท่าไหร่หรอกนะครับเพราะเราแบบไม่ได้มากับเพื่อนอะไรเงี้ยปล่อยไปเพื่อความชัวร์ดีกว่าไงอย่างน้อยๆเราไม่ตายการเงินเราหาได้เรื่อยๆนะครับ แบบนี้จะดีกว่าเนาะอันนี้ก็เคลียร์ต่ำแล้วเห็นไหมผมก็ต้องเอาชัวร์เนาะดึง creep มาไม่ใช่เราจะสไลด์หน้าไปเคลียร์ creep แป๊บแป๊บแป๊บแบบมีคนอยู่พุ่มขวาเรียบเรียบร้อยเลยนะครับ ต่อไปก็เซตเป็นเคลียร์ไว้แล้วนะครับเตรียมตัวที่จะหาเกาะเกิดหาตั้งซื้อเกาะเกิดแล้วก็เคลียร์เนาะ Dark สิบห้ากำลังจะขึ้นอีกสามสิบวินะครับ แล้วจังหวะนี้ยังไงกันต่อครับเซเนียมาเดินวนๆแบบนี้ แล้วมาหาจังหวะย่ำยังไม่มีแต่มี flicker ย่ำกระหม่อมอยู่ ยังไม่มีจังหวะเข้านะครับ คือผมทำคลิปเพื่อนๆอยากมีเพลงแนะนำผมไหมครับเอามาใส่ในคลิปให้มันแบบว่าเพลินๆหรือว่าชอบฟังแนวไหนกันถ้าเกิดผมพากไปด้วยแบบนี้นะครับเพลงนี้เบื่อกันหรือยังผมก็โหลดมา <laughs> โอเคเดี๋ยวรอดูจังหวะนี้ครับใครจะได้ dark สิบห้าไปนะครับ เรามาลุ้นกันแล้วนะครับซีเนียลก็ยืนโซนนะครับโอ้โหต่างคนต่างอย่างเชิงกันนะครับเดินกรุ๊ปห้าทั้งคู่นะครับเราก็กรุ๊ปห้าเขาก็กรุ๊ปห้านะครับไม่มีใครยอมใครต่างคนต่าง poke เราแรด poke เขาลิเลีย poke นะครับ ต้องมารอดูกันเหลี่ยมนี้แล้วใครจะเป็นคนอดทนไม่ไหวเปิด fight ก่อนนะครับและลิเลียนาไปโผล่บนแบบนี้นะครับผมก็เลยชวนบอกเพื่อนว่าเล่นหน่อยเล่นหน่อยเพื่อนมันโผล่บนมันโผล่บนจังหวะนี้เราสังเกตนะครับผมก็บอกให้เพื่อนลื้อเลย เราก็เหมือนพยายามจะไล่ลื้อกันแต่ว่าก็ยังจับใครไม่ได้เลยนะเพราะว่าเหมือนเขาจะสื่อสารกันดีฝั่งตรงข้ามว่าให้ mage ไปเคลียร์บนแล้วอย่าเพิ่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมีคุยกันอยู่แล้วเนาะฝั่งตรงข้าม แล้วก็ต้องมาเคลียร์กลางก่อนนะ creep กลางต่ำมาซูแมนเห็นเรามาเคลียร์กลางแบบนี้ก็แวะมาตอดเด้อเราสักหน่อยเห็นไหมครับซูแมนเอาหมดเนาะตัวนี้นะครับตีนิดน้อยๆตอดหมดเอาหมดนะครับ เล่นได้น่ารำคาญมาก ถ้าเราไปหัวเสียไปสวนนี่เสีย skill สำคัญแบบเราเสียไปกับแท้งเลยนะครับต้องอดทนไว้จังหวะที่ซูแมนเห็นเราเจ็บมากครับแล้วเขามาเปิด fight แบบนี้คิดว่าเราจะไม่เล่นแต่ว่าเรามีท่ามาได้เรา flicker ยังก็บอกเขามากลางวงแล้วงัดใส่ด้านหน้าลิเดน่ามาตามเก็บลิเดน่ามาได้แลกกันไปจังหวะนี้แต่ก่อนที่จะแลกไปทำ damage ใส่เอลสูไว้ค่อนข้างเยอะทำให้เราได้มาสามตัวซูเปอร์แมนเรียบร้อยไปครับช็อตนี้สี่ต่อหนึ่งเอนโซ ไม่น่ารอดแล้วครับพยายามจะมาตัด creep ว่าแลนเข้าไปขุนเข่าพญาไฟมาตามด้วยหมัดตรงสบอจังหวะนี้เรียบร้อยหรือเปล่าเอนโซยังเอาตัวรอดไม่ได้แล้วก็ยังไงครับโอ้โหแล้วเป็นแลนที่เอาอยู่ครับเหลือ creep ตัวเดียวผมก็บอกเพื่อนว่าเฮ้ยอย่าให้ creep ตัวนี้ตายนะเพื่อนเดี๋ยวจบไม่ไหวเพื่อนก็บอกว่าได้ครับได้ครับมีต้นไม้อยู่คนดูข้างบ้านบอกเดี๋ยวผมจัดให้ creep กำลังจะเข้าแบบนี้ต้นไม้ขอแทงหน่อยแล้วกันแล้วต้องเลี้ยง creep ตัวนี้ไว้ให้ได้ครับห้ามให้ป้อมตีต้องใช้คนแทงเท่านั้นถ้าอยากที่จะจบไวภายในสองวิไม่ต้องกลัวครับ creep ตัวนี้เข้าเมื่อไหร่สองวิแตกแน่นอนหนึ่ง สองเรียบร้อยครับเรียบร้อยก็เป็นเกมนี้จบเกมไปนะครับกับซูก้ายังเล่นไหวไหมนะครับก็สรุปกันเลยนะครับเพื่อนๆก็คือซูก้ายังเล่นไหวนะครับแต่ว่าต้องรอของหน่อยใจเย็นๆนะครับเพื่อนเน้นเคลียร์เติมถ้าเกิดว่าเจอตัวแบบนี้นะครับสองก็คือเพื่อนๆต้องสังเกตนะครับว่าป่าตอนเขาออกมาแท็กกลางว่าเขามี buff อะไรที่เท้าถ้าเขามี buff แดงเขาจบฟ้าถ้าเขามี buff ฟ้าเขาจบแดงเนาะแล้วก็อย่างสุดท้ายเลยนะเพื่อนๆเวลาเราเข้า fight อย่างเงี้ยพยายามเก็บ flicker ไว้นะครับในจังหวะที่แบบว่าดาสิบสามนาทีพยายามอย่าเพิ่งใช้เนาะเพราะว่ามันจะได้โหลดทันดาสิบห้าทำให้เรามีจังหวะฉวยโอกาสเล่นพาทีมชนะได้แบบนี้นะครับก็เป็น rank ที่เพิ่งรีมาวันแรกเลยผมเอาคลิปมาลงให้แล้วนะครับดองไว้นานเกินขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับฝากติดตามเบสหน่อยนะเพื่อนๆขอบคุณนะครับ